สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับnicekungในเกม One Punch Man The Strongest ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีในเซิร์ฟเวอร์ 611 นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ทำการจะพาไปปลุกเจ้าตัว SSR บวกนะครับ ตัวที่ 2 ของ ID ในเซิร์ฟเวอร์ 611 นะ อยากรู้ก็คือตัวอะไรก็เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ตัวที่ผมจะปลุกก็เป็นเจ้าคิงจวยนั่นเองนะครับ นี่นะ มีเจ้าหินปลุกตื่นของเจ้าคิงจวยนี่อยู่ประมาณ 2 ตัวนั่นเองนะไอ้2หินนั่นเองนะครับ นี่นะ แต่ว่าเรามีหินพัฒนาฮีโร่นะครับอยู่แค่ 2 ก้อนนะ ซึ่งถามว่าพี่ครับ แล้วพี่จะปลุกได้ยังไงในเมื่อพี่มีหินพัฒนาอยู่แค่ 2 ก้อน อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวพาดูครับจุดแรกที่ผมจะทำการเอาหินนะ นี่นะครับ ผมก็ได้ทำการเก็บเจ้าแต้มเป็น point คริสตัลแล้วกันนะครับนะ ครบ100 point ในการที่มันจะให้เราแลกหินพัฒนาได้ครับ1ก้อนนะ ก็นี่นะครับนะ มีเป็นหินพัฒนาฮีโร่นะครับ แล้วก็เป็นหินพัฒนาปีศาจนะ โอเค อันนี้ก็เป็นหีบอาวุธ3ดาวนั่นเองนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับ ทั้งหมด มันใช้ตั้ง500เหรียญเนี่ย ซึ่ง500เหรียญ500คริสตัลเนี่ย เราเอาไปแลกเป็นหินพัฒนาเนี่ยได้ประมาณ5ก้อน ปลุกได้1ตัว ผมคิดว่าเอาละหินพัฒนาเนี่ยนะครับนะคุ้มสุดละ โอเค ส่วนอีก1ก้อนถามว่าพี่ครับแล้วพี่เอาจากไหน ก็จากกิจกรรมทัตสึมากิเลยนี่นะครับ ไหนอ่ะนี่นะครับ ผมก็ได้สุ่มไปทั้งหมด210ใบแล้วครับสำหรับกิจกรรมทัตสึมากิจังนะ ก็เปิดอีกประมาณ10ใบนะครับ ถึงจะได้อีก1หินนะ นี่ครับเป็นกล่องและหินพัฒนาเนาะ โอเค มาครับผมแล้ววันนี้ทำการ เราจะมาทำการปลุกคิงจวยนั่นเองนะครับนะไม่ต้องผวนนะครับคิงจวยนะ จริงๆมันคือพี่คิงนั่นเอง โอเค แต่ก่อนที่เข้าพาไปปลุกคิงจะขอการฝากร้านเติมเกมหน่อยแล้วกันนะครับ และสำหรับใครที่มองหาเว็บเติมเกมนี่เลยนะครับ ผมขอแนะนำเว็บ 24pay นะครับเว็บที่เติมเกมที่ดีที่สุดนะครับ ราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะมีเกม Genshin Impact Arena Breakout PUBG Mobile One Punch Man The Strongest RoV และบัตรเติมเงินต่างๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น rate ราคาสำหรับ One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะครับ และใครที่สนใจก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนะ ขอฝากไว้กันนะครับ โอเคนะครับ ใครที่เติมเว็บ 24pay ก็อย่าลืมใส่คูปองส่วนลดในการเติมเกม One Punch Man The Strongest ด้วยนะครับนะ คูปองก็คือ NKXD นะครับในการเติมเกม One Punch Man นะ โอเคนะครับนะ ยิ่งเติมแพงก็ยิ่งราคาถูกลงเยอะเลยนะครับนะ เติมถูกเติมไปต้อง 24pay เท่านั้น เติมไม่ถึง1นาทีนะครับ คูปองก็ทำการจะเด้งเข้ามาอยู่ในจดหมายตรงนี้นั่นเองนะครับนะ ไม่ถึง1นาทีก็เด้งเข้ามาอยู่ในจดหมายละ โอเค มา เดี๋ยวขอการไปสุ่มให้มันครบก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับตั๋วแดงนะ มา นี่ครับ ตอนนี้ผมสุ่มไปทั้งหมด8ใบนั่นเองนะครับนะ เราต้องซื้อ2ใบมาไปผมนะซื้อไปเลย แล้วก็ทำการเปิดเอาการันตีนะครับนะได้กล่องหิน1กล่อง มาครับผมนะ มาดูกันว่า มันจะได้ประกายแสงสีทองหรือเปล่านะสำหรับตั๋วแดงนะ หมาครับจังหวะนี้ขอประกายแสงสีทองโชว์ไปหน่อยมา จังหวะนี้โอ้โหเข็มพิษผีเลยอะไม่ได้อะไรเลยนะ โอ้โห เรียบร้อยอ่ะ โอเคนะครับผมแล้วก็ทำการไปแลกเป็นหินพัฒนาฮีโร่นะครับนี่นะ1ก้อนนะ อย่าเผลอไปแลกผิดเป็นหินปีศาจนะครับนะ ถ้าไปแลกเป็นหินปีศาจปุ๊บนี่คือเราก็ทำการอดปลุกเจ้าคิงจวนนั่นเองมา นี่ครับผมนะได้เป็นหินพัฒนานี่นะครับ1ก้อนนะ โอเค ส่วนอีก1ก้อนก็อยู่ในหน้ากิจกรรมของทัตสึมากิจังนั่นเองนี่นะครับเป็นกิจกรรมการันตี220ใบสำหรับ การสุ่มตัวแดงเนาะ หมาผมนะรับไปเลย นี่ครับได้เป็นหีบตัวละคร1ตัวนะครับแล้วก็ได้เป็นอาวุธ3ดาวนะครับ1ตัวนะแล้วก็ได้เป็นกล่องหินพัฒนา1กล่อง อ่ะโอเคมา เดี๋ยวขอทำการ เลือกเป็นหินพัฒนาฮีโร่เลยกันนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาปลุกเจ้าคิงจวยนะ มา นี่นะครับครบ4ก็เรียบร้อยโอเคนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นหีบหีบตัวละครก็ ตอนนี้ผมขาดกระบองเหล็กอยู่นะครับ1ตัวนะซึ่งทะเลลึกฟินิกแมนแล้วก็เป็นไอ้เจ้าดักชายนี่คือ เรามีหมดแล้วนะครับนะโอเคเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะสำหรับหีบอันนี้ ส่วนหีบอาวุธ3ดาวก็ถามว่าตัวคุ้มสุดใช่ปะ สำหรับผมนะผมคิดว่าน่าจะเป็นฟินิกแมนนะครับเพราะว่ามันน่าจะเผาแรงขึ้นนะน่าจะคุ้มสุดถามว่าอันไหนไม่คุ้มสุดก็อาจจะเป็น ดาร์กชานะครับน่าอาจจะไม่ได้มีความคุ้มเลย โอเค ส่วนทะเลลึกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับกระบอกเหล็กก็พอใช้ได้นิดนึง มา เดี๋ยวขอทำการจัดเจ้าคิงจวยเลยแล้วกันนะครับผมนี่นะมาเรามีตัวละครร่างแรกเรียบร้อยทำการเปิดใช้งานแล้วกันนะอ่ะแต่ก่อนเปิดใช้งานเดี๋ยวขอ พาไปอัปเดตพลังก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่10นะครับของเซิร์ฟเวอร์นะพลังอยู่ที่ 1,995,994 นั่นเองนะครับสำหรับพลังนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดผมปลุกเจ้าคิงจอยมาเนี่ยพลังเราจะดีดขึ้นไปอันดับที่เท่าไหร่นะ มา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับจังหวะนี้ขอปลุกเลยละกัน ไปผมนะเปิดไป 4,000 โอเคนะครับพลังขึ้น2ล้านเรียบร้อย ไปผมนะแผ่นที่2เปิดมาขึ้นไป 4,000 แล้วก็แผ่นที่3นะครับเปิดมา อีก 4,000 แล้วก็แผ่นสุดท้ายนะครับไปเปิด เรียบร้อยนะครับผมนะไปปลุกเติมมาเลย หมาครับผมและคิงจวยมาทำการจุติในดีของ nicekung ในเซิร์ฟเวอร์611นี่ครับผมนะโทรโข่งหัวใจตึกตักด้วย นี่ครับผมนะโคตรหล่อโคตรเท่นะคิงจวย มา คิงจวยนี่คือเป็นตัว buff speed นะครับนะเป็นแถวแนวนอนนะ มา เราก็ทำการเอามาแทนเจ้าโจซีเลยแล้วกันนะครับนี่นะ แล้วก็ทำการเอามายืนแถวนี้เลยแล้วกันเนาะนี่ประมาณนี้แล้วกันไหม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ทำการรีเจ้าโจซีทิ้งเลยแล้วกันนะครับนี่นะอ่ะเดี๋ยวขอรีซับไปก่อนมันทิ้งเลยแล้วกันนะ ผมนะรีไปเลย แล้วเราก็มีเพชรรีอยู่ไหมเนี่ย พอไม่เอ่ยอ่ะ โอเคนะครับรีนี่ทิ้งก็ขอรีหน่อยแล้วกันนะ ไปผมนะคืนค่าหน่อยเอามาอัพให้เจ้าคิงจวย มา เดี๋ยวขอทำการปั้นคิงจวยหน่อยแล้วกันนะครับจังหวะนี้นะ มา คิงจวยเอ๋ย ข้าได้เวลาปั้นเจ้าแล้ว อ่ะ ไปผมนะปั้นไปเลย โอเคครับผมนะพลังขึ้นไปอีก300ไปยาวๆเลย ไม่รู้กันนะครับว่าพลังเราจะไปได้สักขนาดไหนนะเพราะว่า เราก็ไม่ได้มีทรัพยากรในการปั้นมันมากมายเนาะ เราก็จะปั้นเท่าที่เราไหวแล้วกัน หมายครับผมนะยัดไปเลย โอเคเป็นก่อฟ้า2ขีดเรียบร้อย ไปครับผมนะยัดต่อเลย นี่ขึ้นก่อฟ้า3ขีด แล้วอย่าลองพาไปตีกับคอตะแกะบอมดูนะครับเพราะว่า อันติของเจ้าคิงจวยเนี่ยมันมีการลดโลกของตะแกะบอมลงไปด้วยนะครับและถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยในการปลุกมาเล่นเนาะ มันจะทำให้โลกของตะแกะบอมนี่คือมัน เขาเรียกไง มันหายไปเร็วขึ้นนะ ประมาณนั้นผมเองผมก็พูดไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะ พูดผิดพูดถูกไปก็อะไรก็ขออภัยด้วยละกัน โอเคนะครับนะกรอบม่วง3ขีด ไปเราก็ไปกันต่อ โอเคครับผมนะกรอบม่วง4ขีด5ขีดไม่ไหวนะครับเพราะว่า ทรัพยากรมันเราหมดแล้วนะ โอเคไม่เป็นไร โอเคนะครับผมนะทำการยัดของไว้หน่อยแล้วกันนะเพราะว่า เราก็จะต้องปั้นยาวๆนะครับสำหรับคิงจวยนะ โอเคแล้วก็ปั้นได้ถึงประมาณกรอบม่วงนะครับ4ขีดนะ คิดว่าวันพรุ่งนี้นะครับอาจจะขึ้นเป็นกรอบทองนะไปต่อไปก็ skill limit นะครับผมนะ700ยัดไปเลย ไปครับผมนะยัดไปเลย นี่ครับผมนะยัดไปเลย ไปครับผมนะยัดต่อเลย น่าจะอัพ3ดาวไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ดองเศษ ฮีโร่ไว้เนาะเราไปอัพให้ตาแก่บอมหมดแล้วอะ เซ็งเลยนะครับน่าลืมเลย นะไม่เป็นไร เราอัพให้แค่2ดาวแล้วก็เอาแค่2ดาวนะ เดี๋ยววันอื่นเราก็ค่อยค่อยฟาร์มไปก็ได้เราไม่ต้องรีบนะ ไปผมนะ limit 6ไปกันต่อ ไปผมนะ limit 7ไป เดี๋ยวดูนะว่าพลังเราจะได้ไปสักขนาด พลังเราจะไปได้สักขนาดไหนนะ โอเค ไปผมนะปันต่อเลย คือ limit 9 limit 10ไม่ไหวนะครับเพราะว่าไอหนังสือตำรา skill นี่คือหมดเรียบร้อยนะ หมดแล้วก็ไม่เป็นไร นี่ครับนะอัพ3ดาวไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้มีเศษฮีโร่นะลืมดองไว้ พัฒนานี่ก็ไม่ได้เปิดนะครับไม่เป็นไร ไปต่อไปไปอัพกันที่ไอเทมเฉพาะอะไรละกันมาโอ้ไม่มีให้อัพเลยเนี่ยไม่เป็นไร ต่อไปก็ขอตีบวกไอตาเฉพาะหน่อยละกันมา ผมนะตีบวกไปเลย โอเค ไปผมนะอัพดาวสักหน่อย1ดาวขึ้นไป 4,000 แล้วก็2ดาวป้าบขึ้นไป 1,400 โอ้โหขึ้นน้อยจังเลย โอเคนะคะนี่เป็นโทรโข่งนะอัพไปเลย ป้าบขึ้นไป 4,000 โอ้ พลังไม่ค่อยมีเลยนะอันนี้มันขาด1การ์ดดาว1การ์ดดาวมีตรงไหนไหมเนี่ย1การ์ดดาว เราขอเปิดนี่หน่อยแล้วกันนะครับผมนะเมื่อกี้แค่เสียงเนินหน่อย <laughs> ไม่เป็นไร ผมนะเปิดไปเลย แล้วก็เปิดนี้1ทีมา โอเคโอเคครับผมนะครบเรียบร้อยทำการ แลกกราฟดาวผมนะ1ใบ ไป อัพให้มันขึ้นขึ้น2ดาวนะ อ่ะ ขึ้น2ดาวไปพลังขึ้นไปอีก800มันขึ้นน้อยจังเลยเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยคุ้มเลยนะพลังขึ้นน้อยมาก โอเคนะครับต่อไปเรื่องของนะก็ขอถอดมันแล้วกันมา
身体機能の向上だけで
โอเคผมนับถอดมาเลยโจซีเองไม่ได้ใช้ละ
ていくのは惹かれな
หมาผมนะคิงจวย เดี๋ยวขอใส่ของที่ถอดมาจากโจซีแล้วกันนะครับเจ้าคิงนะ โอเคอ่ะใส่ไปเลยพลังขึ้นมาอีก13,000ต่อไปชิ้นนี้เราก็ถอดชิ้นอันไหนมาเอ่ย อันนี้นะครับผมนะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์อ่ะใส่ไปพลังขึ้นมาอีก8,000โอเคต่อไปก็เป็นอันนี้ครับผมนะโจมตีเปอร์เซ็นต์อ่ะใส่ไปขึ้นมาอีก10,000คิงนี่คือน่าจะเน้นเป็นของเลือดนะครับนะน่าจะแรงจากเลือดหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจ น่าจะแรงจากเลือดแหละอ่ะ ใส่ไปก่อนละกัน โอเคครับผมนะต่อไปเป็นการ์ buff นะ การ์ buff มีอะไรไหมเนี่ย HP สวีริวอ่ะ ถอดมาก่อนละกันพลังขึ้นไปอีก200ต่อไปอันนี้ก็อ่ะป้องกันอ่ะใส่ไปก่อนละกัน นิโอจีเนาะซอมบี้แมนอ่ะ ขอยืมก่อนละกัน โอเคครับผมนะพลังนี่คือน้อยหนักกว่าเดิมเลยนะครับโอ้โห จากตอนแรกนี่คือพลังอยู่ที่2,110,000นะ ตอนนี้นี่คือตกไปเหลือที่1,980,000นะครับเพราะว่าคิงเรานี่คือยังไม่3ดาวนะมันอยู่ได้แค่2ดาวพลังมันเลยน้อย อ่ะก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะ ก็เอาตามที่เรามีแล้วกัน ไป เดี๋ยวพาเจ้าคิงนี่คือไปใส่ในศูนย์ฝึกหน่อยแล้วกันมา โอเคผมนะถอดเจ้าโจซีทิ้งมาแล้วก็ใส่เป็นพี่คิงจวย โอเคครับผมนะ อ่ะ อันนี้มีอะไรเนี่ย ไปเดี๋ยวลองพาเจ้าคิงไปลอง เล่นดูหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าสำหรับเจ้าคิงนะ เปิดตัวที่3เลยอ่ะนี่เปิด1นี่เปิด2นี่เปิด3นะ มา เดี๋ยวลองให้สู้กับคนมีคอบอมดูหน่อยแล้วกันนะครับนะคนที่มีคอบอมเอาแบบไม่ตึงมากนะ อ่ะ ขอเอาเจอคนนี้หน่อยแล้วกันนะครับนะ กูนี่อะไรเนี่ยสักอย่างนะครับผมนะมีคอตะแก่บอมนะ เดี๋ยวจะลองตีดูนะครับว่ามันสามารถลดคอตะแก่บอมลงได้นะ นี่ผมจะลองตีดูแล้วกันมา หมาครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวข้าสังเกตฝั่งตรงข้ามไว้ดีๆครับผมนะ อ่ะ โอเคนี่ครับผมมีโดนไล่ตีด้วย มา จังหวะนี้แซ่ฟ้าทะเลภูเขายัดหน้าไปหนึ่งทีมาบมาบโอ้โหโดนไป2 ล้าน damage หงายคู่เลย มา แล้วก็โดนเขาทำการพายุข้างมา โอ้โห3ดาวได้คิงตายไหมเนี่ยไม่ตายนะเพราะว่ามีอีกการรับ damage อยู่ มา เดี๋ยวเจอคิงเราทำการ ulti ลดโล่นะจังหวะนี้ นี่ครับผมนะ3ตัว มา นี่ครับผมนะคิงเอนจินไปทำการลดโล่ นี่ครับผมนะกลายเป็นโล่ปกตินะครับจากโล่ของตะแก่บอมแบบนี้หนาๆอย่างนี้นะมันกลายเป็นโล่ปกติเลยนะครับผมนะ มันลดโล่ไปเลย ถือว่าดีนะผมนะเจ้าคิง เพราะว่า เราจะได้ทำ damage ใส่ฝั่งตรงข้ามเร็วๆขึ้นนะ ถือว่าเป็นข้อดีเลย โอเคครับผมนี่นะ ฝั่งตรงข้ามนี่คือถือว่าเปราะบางลงไปเยอะเลย หมาผมได้เวลาปิดเกมเลยปาบปาบ เรียบร้อยครับผมนะ ยังไม่ตายเนี่ยโดนไล่ยิง มาดิ มาพายุข้าง โอ้ยพายุข้างเขาก็แรงอยู่เหมือนกันนะไม่เป็นไร มาครับผมคีทำการ engine มาทำการฮิวเลือดด้วย นี่ผมนะฮิวเลือดให้น้องฟูบุกิเลือดเต็มเลย ถือว่าเป็นตัว support ทีมที่ดีนะครับสำหรับเจ้าคิงนะ ถือว่าเล่นได้อยู่แหละ ไปครับผมนะตีธรรมดาหนึ่งทีไม่ตายเนี่ยบอมจิ้มไปไม่ตายอีกไม่เป็นไร หมาผมนะเข้าสู่ turn ที่3มา ขอปิดเกมเลยแล้วกันนะครับผมนะมา โดนไล่ยิง ไม่ตาย โอ้โห หมาผมนะปิดเกมโดยโกเซอร์เรียบร้อยครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวพาไปที่สักคนหนึ่งแล้วกันมา คนไหนเดีย กล้าเอาจริงเหรอ โอ้คนนี้ก็มีเจนอส UR ด้วยนะ มันน่ากลัวโห3ดาวขอไม่สู้แล้วกัน <laughs> เพราะว่าน่ากลัวนะ บอนไซเหรอบอนไซก็ซ่อนตัวนะครับผมนะไม่ได้ตีอ่ะ อันนี้ เดี๋ยวขอหาแบบ คนพอๆกันแล้วกันเนาะ คนไหนเดีย โอ้คนนี้มีคอโบแล้วมีจีนอสไม่เอาแล้วกันนะมีแต่ตึงๆ อ่ะเดี๋ยวขอเจอกับคุณยิ้มหน่อยแล้วกันนะครับผมนะมีตัวละครคล้ายๆกับเรานะครับผมนะมีเป็นเจ้าโกเกสึ มา เดี๋ยวขอลองสู้หน่อยแล้วกัน หมาผมนะมีคอตะแก่บอมด้วยมา เดี๋ยวลอง test ได้ดูนะครับว่ามัน ลดโล่ได้จริงหรือเปล่านะเผื่อแบบเป็นการจกตา มา โอ้ยเนี่ยผมนะไอโดนคิงนี่คือรับ damage เต็มๆ โอ้โดนเกือบพังแน่ มา เราการฝังสิ่งเอาไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับพาจินอตติดไม่ดับมา โดนและยิง มาครับผมจังหวะนี้แซ่ฟาตาดาภูเขาไปหนึ่งทีมาบมาบ โดนไป2,700,000 damage นะครับไอตะแกแฝงหงาไปเลย มา นี่ครับผมนะทำการลดโล่ไปทั้งหมดประมาณ3ตัวนะครับผมนะ3ตัวหน้าเลย โดนลดโล่ไปกลายเป็นโล่ปกติไปเลยนะ ถือว่าดีนะครับผมนะเจ้าคิง ลดโล่ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยแถมเป็นการ ฮิวเลือดทีมตัวเองได้ด้วยนะถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลย มา เป่าไปหนึ่งที นี่ครับผมนะ ตอนนี้คือ damage นี่คือเข้าเขาเต็มๆเลยนะครับผมนะมีการ damage ก็จริงแต่ว่า damage คือมันเข้าดีขึ้น เพราะว่าจากปกตินี่คือเขามีเป็น โล่หนาๆแบบนี้นะกลายเป็นโล่ปกติเลยนี่ครับผมนะ เป็นจากการ ulti ของเจ้าคิงนั่นเอง โอเคนะครับพาเจนเข้าป่าเรียบร้อย มาโดนคิงยิงไปหนึ่งที มาครับจังหวะนี้ซ้ายฟ้าทะลุภูเขาไปหนึ่งทีมับมับ โดนไปผมนะ300,000 damage อะ มาคิงทำการ engine นี่ครับผมนะ โอเคครับผมนะคิงนี่คือจะสามารถ ลดโล่ได้ประมาณ3ตัวนะครับฝั่งตรงข้ามนะ ลดโล่ฝั่งตรงข้ามได้ประมาณ3ตัว อ่ะ โอเคจังหวะนี้ก็ตีไปนะครับผมน่าจะยาวๆนะครับคนนี้นะเพราะว่า อีกาเขานี่คือน่าจะอึดน่าดูเลย มาเข้าสู่ turn ที่3นะครับผมนะ มาฝังสิ่งกันมาหนึ่งที โอเคผมยังยืนได้อยู่ มาโดนยิงไปหนึ่งที มาครับจังหวะนี้เราได้เวลาฝังสิ่งกันมาคืนไปหนึ่งทีมับมับมับเรียบร้อยครับผมนะโจซีเข้าป่า มา โดนยิงไปหนึ่งที แล้วก็แซ่ฟาดทางภูเขาไปหนึ่งที ไปผมนะเตะมา300,000 damage โอ้ไม่เข้านะ ไป ขีดทำการ engine มา ตีไม่ค่อยเข้าฝั่งตรงข้ามนะ ถือว่าน่าจะอึดน่าดูเลยอ่ะ โอ้เตะคือมาครับผม3 ล้าน damage แต่เราก็ยังยืนได้อยู่นะ น้องฟูกินี่คือถือว่าอึดใช้ได้เลย อ่ะไปผมนะพายุข้างไปหนึ่งที ตัดไหมครับผมนะ1 ล้าน damage อ่ะ มาเด็กจิ้มไปหนึ่งที แล้วก็เด็กกระหน่ำ มา เข้าสู่ turn ที่4นะครับผมนะ ตีกี่ turn ตายเนี่ยอีกาเราเนี่ยคือใกล้ระเบิดละ แต่ว่าอีกาเขาเนี่ยคือโอ้เรียบร้อยแล้วผมนะอีกาต่างคนต่างระเบิด อ่ะตอนนี้คือเหลือ2 ต่อ 2นะครับเรียบร้อยตะแก่บอมหงายหลังไปเลย โอ้โห อีกาเราเนี่ยคือถือว่าฤทธิ์น่าจะใช้ได้เลยนะครับเพราะว่า ระเบิดปุ๊บนี่คืออีกาของก็ระเบิดตามนะ แสดงว่า ฤทธิ์เราเนี่ยคือน่าจะใช้ได้เลยอ่ะ มา จังหวะนี้คือเหลือ2 ต่อ 1นะ ไป ฝังสีเงาไปหนึ่งทีโอ้โหยังไม่ตายนะโดนคิงยิงไปหนึ่งที นี่แน่ศูนย์ damage นะ แซฟาทาเลเบอร์เขาไปหนึ่งทีมับมับ โอ้โหโดนไป300,000 damage นะครับตอนนี้คือ โล่ไม่มีแล้วนะครับจังหวะนี้นะฝั่งตรงข้าม กลายเป็นความว่างเปล่า เตะมาผมแล้วศูนย์ damage มาผมจังหวะนี้โดนแน่นอนฝั่งตรงข้าม มาผมนะเข้าเต็มๆ โอ้ยโดนไปนะผม1 ล้าน damage มาครับจังหวะนี้ได้เวลาปิดเกมเลย ไปผมนะเตะมาโอ้ยังไม่ตายนะ โดนยิงไปหนึ่งที4,000 damage โอ้โห มา เขาเตะส่วนคือมาหนึ่งทีศูนย์ damage นะครับเพราะว่าเตะไม่เข้านะเพราะว่าติดโรคของตะแกบอมนั่นเอง เลยไม่ตาย ไป ฝังสี่เงายังไม่ตาย โดนยิงไปหนึ่งที มาครับจังหวะนี้ได้เวลาแซ่ฟาได้ว่าเขาปิดเกมเลยแล้วกันเรียบร้อยนะครับผมนะคุณยิมนะ ไม่รอดนะครับผมนะเจอเจ้าคิง ลดโล่แถวหน้าไปครับผม3ตัวนะ โอเคนะครับผมนะเป็นไงบ้างครับสำหรับการพามาปลุกเจ้าคิงจวยในวันนี้ครับผมนะก็ถือว่า ยังเล่นได้นะครับเวลาเจอคอตะแกะบอมนะถือว่าเป็นตัวที่น่าจะตอบโจทย์ดีนะครับเพราะว่า มันสามารถ ulti ลดโล่ได้3ตัวนะครับผมในการ ulti นะ อ่ะ นี่ครับผมนะทำการแถมบล็อกพลังงานด้วยนะครับ2จุดนะถือว่าดีมากๆเลยแล้วก็ปรับนี่ครับผมนะเอฟเฟกต์ยืดหยุ่นหรือว่าทนทานนะครับผมนะถูกปรับ นี่ครับผมนะลดลงไป 60% เลย โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะ ไว้เจอกันสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย